รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทารา จังหวัดอุบลราชธานี นางสาวอารีวรรณ จตุทอง กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน กตป. ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นประธานเปิดการประชุม ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จุมพล ชื่นจิตศิริ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาโครงการ ด้านนางสาวอารีวรรณ จตุทอง กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน กตป. ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า
อารีวรรณ จตุทองค่ะ ปัจจุบันเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ประเด็นสำคัญในฐานะที่ดิฉันเป็นกรรมการกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค มีหน้าที่ในเรื่องของการจัดทำรายงานติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.นะคะ แล้ววันนี้ดิฉันเองก็เดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากว่าเลือกให้จังหวัดนี้นะคะเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะคะในการที่ทำหน้าที่แทนประชาชนผู้บริโภคนะคะ ในการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะต้องตอบคำถาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เนื่องจากว่าดิฉันมอบหมายให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการจัดทำตัวรายงานนะคะ ในส่วนของดิฉันซึ่งมีหน้าที่ในการจัดทำความคิดเห็น ดังนั้นวงเวทีโฟกัสกรุ๊ปเนี่ยมันจะเป็นการถามความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้ง3ส่วนไม่ว่าจะเป็นกสทช.ผู้ประกอบกิจการรวมถึงเครือข่ายของผู้บริโภค พอเราได้ความเห็นระดับโฟกัสกรุ๊ปเราก็จะให้มีการสังเคราะห์ในระดับต้นเพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นคำถามที่เหมาะสมในการที่เราจัดเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะหรือเวที Public Hearing ซึ่งในตัว TOR เนี่ยดิฉันเองกำหนดเอาไว้ว่าเวลาเราฟังความเห็นประชาชนเราไม่เลือกรับฟังเฉพาะพื้นที่ภาคใดภาคหนึ่งเราต้องฟังให้ครบลูปทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลางหรือภาคตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้ ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ แม้กระทั่งการทำแบบสอบถามก็ต้องกระจายไปตามภูมิภาคและกลุ่ม ประชาชน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับหน่วยงานก็คือกสทช.และที่สำคัญคือฉันให้ความสำคัญและมาเข้าร่วมเวทีมาตั้งแต่การเปิดเวทีไปจนถึงการให้ความคิดเห็นให้มุมมองเพื่อทำให้ผู้บริโภคที่เข้าร่วมเวทีเนี่ยเข้าใจด้วยว่าวันนี้ที่เราเชิญท่านมาเนี่ยท่านมีบทสำคัญอย่างยิ่งนะในการที่จะมา คืนข้อมูลให้พวกเราให้ทางมหาลัยได้รับทราบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริโภคนั้นเนี่ยท่านได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง จากการที่ผู้ประกอบกิจการให้บริการท่านอยู่ทุกวันนี้รวมถึงในกรณีที่กสช.เองได้ดูแล ท่านในฐานะเป็นผู้บริโภคได้ดีเพียงพอสมกับที่กฎหมายกำหนดไว้ไหม
ส่วนด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพลชื่นจิตศิริ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมาย และบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า
ครับจริงๆนะครับในประเด็นของการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก สิ่งที่ต้องสร้างเวลามาเวทีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะภูมิภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ยคือความรู้ความเข้าใจของคนที่เข้าร่วมในเรื่องของการรับฟังดังกล่าว เมื่อเขามีความรู้ความเข้าใจแล้วถึงจะถามความคิดเห็นเขาได้ว่า สิ่งที่เราจะได้เนี่ยแล้วความคิดเห็นดังกล่าวเนี่ยจะถูกสะท้อนไปที่ไหนอย่างไรอันสิ่งแรกคือความรู้ความเข้าใจในเวทีดังกล่าวอันที่สองคือในเรื่องของเมื่อรู้แล้วเขาสะท้อนความคิดเห็นแล้วจะส่งต่อความคิดเห็นนั้นไปที่ไหนอย่างไร อย่างในกรณีนี้เป็นเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคมีหน่วยงานของรัฐที่ดูแลเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคมีหน่วยงานที่ไม่ใช่ของรัฐดูแลการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้นความคิดเห็นดังกล่าวต้องส่งต่อไปยังหน่วยงานเหล่านี้ประการต่อมาคือประการที่3ความโปร่งใสในเวทีที่เกิดขึ้นต้องชัดเจนนะครับว่าเวทีที่เกิดขึ้นต้องเป็นการรับฟังความคิดเห็นที่อิสระของความคิด ไม่ใช่มาใครมาใส่ความคิดเห็นให้ต้องตอบแบบนี้ต้องคิดแบบนี้หรือต้องทำแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ไม่โปร่งใส เพราะใน3อย่างที่ว่านะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราได้ดำเนินการจัดรับฟังความคิดเห็นทั่วประเทศและเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายของภาค ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับคิดว่าทุกคนทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นแล้วและจะเป็นประโยชน์กับการที่จะเอาไปเขียนเป็นเอกสารแล้วก็ส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน